อ่ะตอนนี้เราก็มาอีกสถานที่หนึ่งนะครับ ค่ายบางกุ้ง นะครับ อ่าก็ จะมีวัดบางกุ้งอยู่ด้วยนะครับ นี่นะครับ สัญลักษณ์อะไรครับนี่ ขนมต้ม นะครับ ไปเดินชมข้างในกันครับ ชิบชิบชิบ แดดล้วนๆแดดล้วนๆปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อ่าฮะโอ้ย เห็นนะครับผู้คน ก็มีนะครับพอมีนะครับ อ่า ไปชม มาง่ายๆครับ ใกล้กรุงเทพครับขับรถออกมาแป๊บเดียวครับ
ช่วยกันดื่มหน่อยจ้า
นี่ครับ โบสถ์นะครับอยู่ ในต้นโพครับนี่คือไฮไลท์ ของวันนี้นะครับ ไฮไลท์ของที่นี่นะครับ อ่า อ่านี่ก็มีกราบไหว้ นะครับให้ถ่ายรูปไหมเนาะ อ่าฮะ สมิธ อ่ะเนาะ เนาะ อ่ะไปนะ พาลูกไปไหว้พระไป
ครับแล้วก็
นี่ฮะ
สำหรับการปฏิบัติต่างๆนะครับเราก็
โบสถ์ เห็นไหมครับ โอ้ยต้นโพ นี่ต้นโพใหญ่นะครับนี่
ตอนนี้ก็
แล้วปกคลุมปกคลุมโบสถ์อยู่ครับ โอ้
เทียนเราจุดกันในเต็นท์นะครับ
ขอดูกันนะครับอ่า อาจจะเข้าไปไม่ได้นะครับเพราะว่าคนเยอะ ครับเดี๋ยวจะพาเดินดูรอบ
เข้าไปในโบสถ์
ๆอ่ะ
ก็เรียกว่าเป็นการจุดธูปสามดอกเพื่ออะไรล่ะเพื่อเป็นการบูชาพระพุทธ
เดินดูรอบๆนะครับ
จุดเทียนหนึ่งเล่มก็เพื่อเป็นการบูชาธรรม
โอ้โห
หามาลัยดอกไม้สดเราบูชาสงฆ์
ต้นโพนะครับปกคลุมโบสถ์
ทองนั้นบูชาพระอรหันต์
สวยงามมากครับ
มารดาของเรานั่นเอง
เห็นไหมครับ ต้นโพปกคลุมโบสถ์อยู่ ถ้าฝั่งนู้นนะครับจะเป็น ค่ายนะครับทำ รูปเป็นค่ายเหมือนใน
ช่วยทางนี้บ้างมันจะ
ในหนังในละครไทยนะครับ อ่านี่ครับ คนสามารถเข้าไปปิดทอง
ท่านเขาไม่ทราบ
นะครับพระประธานใน โบสถ์นี่
ดำอีกก็เลย
นะครับ
บอกว่าแหมจุดยากอีก้
โอ
ก็เลยต้องบอกว่าเออไม่เป็นไรหรอกนะเราจุดธูปไปติดก็แล้วกันเพราะว่าเราไม่ได้
อันซีนมากครับ ต้นโพ ปกคลุมโบสถ์
ฟังเทศน์ฟังธรรมอะไร
โอ้เย็นมากครับ
เทียนนั่นก็หมายถึงว่า
ลมพัดเย็นลมเย็นมากครับอันนี้คือด้านหลังโบสถ์นะครับ
แล้วก็ดับไปช่างเขา
ด้านหลังโบสถ์ก็จะมี
ธูปเราให้ติดเอาไว้
แม่นาง
แต่เขาว่าธูปฟันธูปสามดอกนั้นมันจะได้ลอย
มณฑาทิพย์นะครับ จันเจ้า โอ
อบอ้วนไปในมวลอากาศ
อ่ะ โอ้ เห็นไหมครับ
เอ้ยแล้วฝั่งนู้นมีอะไรอ่ะ
โอ้สถานที่ก็กว้างอยู่นะครับ อ๋อที่จอดรถก็มี <laughs> เยอะเยอะอยู่นะครับที่จอดรถ
ข้ามไปฝั่งนู้นอ่ะข้ามถนนนู้น
นู่นครับลานจอดรถกว้างอยู่นะครับ อ่า เราเจอแล้วครับนี่มี มองหา มองหาสิ่งนี้แล้วครับมานานแล้วแป๊บ ป้ายบอกอะไรต่างๆนะครับความสำคัญ ของสถานที่อันนี้คือ ต้นกลาง อ่า ภาคกลางไทรทองอ่าเห็นไหมครับ เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าไทรทอง อ่ะลุงอ่า ลุงก็เรียกได้นะครับทางภาคเหนือ เออเห็นไหมครับ สามารถพบได้ในประเทศไทยพม่ากัมพูชาลาวอินเดียศรีลังกาปากีสถานเห็นไหมครับ อ่าตะวันออกเฉียงใต้ต้นไม้ขนาดใหญ่ นะครับ อ่ามีผลด้วยนะครับมีผล ผล มีผลเขาครับ นี่หรือเปล่าครับต้นนี้หรือเปล่าโอ้นี่มี เสมาหรือเปล่าครับเนี่ยอ่ามีเหรียญติด นี่ผลอะไรนะครับขออนุญาตนะครับ นี่ผลอะไรนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ ผล โอ้ ผลผลอะไรของต้น อืม
ตอนนี้เราก็เดินไปด้วยเทียน อะไรตั้ง คงก็เตรียมจะไปเอาแบงค์กันพอดีว่าจะไปทวงตรงนี้มันไม่มีอะไร
อ๋อ อ๋อ อ๋อไม่ใช่ต้นโพเหรอครับเนี่ย อ๋อไม่ใช่ต้นโพ อ๋อต้นกลาง
แล้วก็บริเวณหน้าวัด
อ๋อ เห็นไหมครับ
บริเวณหน้าวัดนั้นก็เราก็ไปเที่ยวไปชม
อ่ามีที่เซลฟี่ โอ้
สัตว์เลี้ยงนานาชนิดแล้วก็บางวัดช้างป่าหน้าวัดกันได้
นะครับต้นกลาง
แบงค์ร้อยแบงค์ห้าร้อย
แต่เราอ๋อมีดนตรีไทย
ไป ตอนนี้สิบสี่นาฬิกาสิบสี่นาฬิกานั้นก็จะขออนุญาตนิดหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นการ ชี้แนะ นะครับเป็นการชี้แนะหรือว่าเป็นการชี้นำ
อ๋อต้นกลางนะครับไม่ใช่ต้นโพ
นะครับ ก็ขอประชาสัมพันธ์เฉพาะ
โอ้ยอันนี้มาครั้งแรกครับต้องขออภัยด้วยครับ
ผู้ใหญ่ ภาพสตรีนะครับ ที่ท่านใช้กระเป๋าสะพาย
อ่ามาแล้วครับ
นะเดี๋ยวเวลาท่านไปเที่ยวตลาดน้ำยามเย็นอัมพวา
สมิธ
ทรัพย์สินของท่านที่ใส่ไว้ในกระเป๋าสะพายท่านเอาไว้ด้าน
อ่าขออนุญาตเข้าไปไหว้ พระก่อนนะครับ ออกมาแล้วครับ
พอแผนกที่ซองนั้นไม่ต้องกลัวหรอกครับ
หลังจาก เข้าไป ไหว้พระประธานข้างในโบสถ์นะครับ
ไม่แปรงฟันในเจ้าจระเข้
อ่ะ
เอ่อมันมีอยู่สองชนิดนะสองช้อยให้เลือกสมัครกัน
แก้ไขข้อมูลอีกครั้งหนึ่งนะครับไม่ใช่ โบสถ์ที่มีต้นโพปกคลุมนะครับเป็นต้นกลากนะครับหรือต้นไทรทองนะครับ
อ่ะแปะ หลวงพ่อนะ อ่าแลกกันเอาไว้แลกกันไว้ห้าใบร้อยห้าใบร้อยเอารีบๆหน่อยเดี๋ยวจะหมด
อ่าปกคลุมวันนี้นักท่องเที่ยวก็เยอะพอสมควรนะครับ อ่าผู้
ถ้าไม่มีหมดแล้วไม่ต้องห่วง
คนที่มาร่วมทำบุญนะครับ อ่านี่คือค่ายบางกุ้ง
กับทำบุญกันตามศรัทธานะครับ
นะครับ อ่าแล้วก็จะมีวัดบางกุ้งอยู่ด้วยนะครับ ค่ายบางกุ้ง อ่า โอ้ยฝั่งโน้นมีน่าจะเห็นแวบๆเป็นฝั่งโน้นนะครับ เป็นเหมือนเขาเลี้ยงม้า เลี้ยงม้าเดี๋ยวเราจะเดินไปดูครับ เลี้ยงม้าเดี๋ยวรอปณิตากับมิสมิธกันครับ จะพาไปดูม้านะครับ
สกา
อ่ะ เอาอีกแล้วครับ <laughs> อ่า มืด แก้ข่าวอีกแล้วนะครับไม่ได้มีแค่ต้น กลางนะครับที่ปกคลุม โบสถ์นะครับมีต้นโพด้วยนะครับสรุปก็มี ทั้งสองต้นเลยนะครับอ่า ที่ปกคลุมโบสถ์นะครับอ่า แต่ก็รวมๆแล้วก็ร่มเย็นครับสวยงามร่มเย็นอ่ะเราถึงแล้วนะครับคอกม้า อ่าเดี๋ยวดูครับ นี่ครับปณิตามิสมิธก็มาครับถึงแดดร้อนก็สู้ตายครับทำบุญครับ มาแล้วครับ
ไม่เห็นเหมือนม้าโพนี่ ทำไมขนเป็นยังไง
นี่ครับ
ไม่เห็นเหมือนม้าโพนี่เลย
มาแล้วครับมาครับ
ม้าโพนี่
ว้าวอ่าโอ้กลิ่นชื่นใจ หวัดดีหวัดดี นี่ครับนู่นม้าขาวนะครับอัศวิน ผมกำลังเออ เออกินอะไร <laughs> กินอะไร กินอะไรหนูซื้อหญ้าที่เอาหญ้าเนี่ยข้างข้างนี้หญ้าที่มันร่วงลงมา
ได้ด้วยเหรอ
ได้มันร่วงลงมานี่ เนี่ยเห็นไหมเนี่ย อ่าลองดู เอาแล้วครับลุมแล้ว อ๋อก็ของเขานะครับเขาเขาทำร่วงนะครับของ ของม้านะครับไม่ได้ <laughs> เขาเป็นรางนะครับแล้วก็
เขาอิ่มแล้วเหรอ
ก็ร่วงนะครับ
ไม่ใช่มันในขี้เกะกะ
เก็บดูหนูเก็บมาดูด้วยนะอย่ามีไอ้พลาสติกติดด้วยนะ นี่ครับนี่เลี้ยงม้า เลี้ยงนกด้วยครับ มาน้อย
แม่ทางนู้นบ้างดิ
อืม
จะไปเนี่ยดูก็ไม่ช่วยเลย
อ่าอ่า
ไม่ช่วยอ่ะกำ
เห็นไหมครับอร่อยอร่อย
ไปนี่ไง
สวัสดีครับผม
มือหนึ่งถือขวดน้ำมือหนึ่งกำอะไร
กินหญ้าอยู่ครับผมกำลังอร่อยครับ
แม่มันมีขี้ด้วยอ่ะ
อ่าเดินไปดูนะครับ เดินไปเดินไปดูกัน
เป็นรูป
ดูกันทางนู้นมองอะเนาะ กินด้วยกินด้วย
โอ้ยมีผักบุ้งด้วยอ่ะ
อย่าแย่งกันอย่าแย่งกันเดี๋ยวก่อนอย่าแย่งกัน โอ้นี่อันนี้เขียวติดหูแล้วเดี๋ยวเพื่อนกินหูนะ <laughs> แต่เพื่อนแทะหูด้วย
ไปซื้อที่ไหนวะ
โอ้หนูระวังหนังยาง เออนี่ชัดเจนใกล้ชิดดีครับ
ผักบุ้งหมดแล้ว
ผมยังไม่ได้กินเลยครับ ผมอยู่นี่ครับผมยังไม่ได้กินเลย ผมรอไหมครับผมเป็นม้าขาวครับเออเออโทรศัพท์กินไม่ได้ครับ ผมเป็นม้าขาวนะครับ ผมรอนะครับ หนูดูดูหนังยางด้วยนะหนู ซื้ออาหารนะครับ ซื้ออาหารให้ม้านะครับ อ่าเป็นอาหารเม็ดนะครับนี่
สี่ถุงเลย
เอาเงินใส่ตู้
ไป
นะครับ เอาเงินใส่ตู้
ไปไปเทเนินที่เท้ามารอกิน
ผักบุ้งกำละสิบอาหารม้าก็ถุงละสิบนะครับอ่าเป็นอาหารอย่างนี้นะครับเป็น เป็นเม็ดอย่างนี้เป็นเม็ดเป็นเม็ดอย่างนี้นะครับปิดไว้ก่อนเดี๋ยวนกเข้าไป อ่ะ นี่นะครับ เราก็ สามารถเอาอาหารเม็ด อะไรลูก อะไร ทองติดมาครับ
ไม่แม่บอกให้เอาไปติดหน้ารถอะ
อ๋อแล้วโอเคโอเค
แม่ตั้งใจอะ
บาย นี่ ม้าก็กินอาหารเม็ดเหมือนกันนะครับนามิสมิธเทลงไปแล้ว อ่านี่ครับมิสมิธเทลงไป มิสมิธเทลงไป แต่ปณิตายังแกะไม่ได้นะครับ <laughs> มิสมิธเท หมดไปถุงนึงแล้วปณิตายังแกะไม่ได้ มาทางนี้ด้วยเนาะ
หมดแล้วสี่ถุง่
นี นะครับสี่เลยล่ะ
สามถุงจะสี่ถุงไง
เอ
ว้าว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 
ว้า
พอแล้วพอแล้วรู้แล้วว่าลุงเจ็บ่กินอะไร
อร อย
ลุงเจ็บกินนี้แหละเนี่ย
อ๋อ อร่อยอ้วนนะครับนี่เห็นไหมพุงนะครับว่าผมอ้วนอยู่นะ
อร่อยไหม จะดื้อไหมล่ะอร่อยนะไม่ดื้อเด้อ
ผมอ้วนอยู่แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นม้าสายพันธุ์อะไร
เขากินแบบ
เหมือนกันนะครับ
สบายสบายดูตัวมันน่ากลัวน่ากลัวแบบ
หุ่นหุ่นแบบ พอดีนะครับ <laughs> หุ่นกระทัดรัด
ขาว
พอดี
เอากินช้าๆดูท้องจะแตกหมดแล้วด้วยแต่ละคนอ่ะ
ไม่ตัวโต แล้วก็ตัวเล็ก เกินไป
แต่รู้น่ากลัวน่ากลัว ออกกำลังกายบ้างไหม ออกอยู่มันออกในนี้แหละมันวิ่งอยู่เมื่อกี้ แค่นั้นนะ หมดแล้ว ได้ยินเสียงถุงไม่ได้เลย เอามาถุงมาเอาเทให้หมดเทให้น้อง
พี่หมอนครับ อร่อย
เทหมดยัง
ขอบคุณครับพี่หมอนครับ พี่หมอนขอบคุณมากนะครับพี่หมอนครับขอบคุณครับพี่หมอนครับ
แต่กินน้ำให้หมดเลยค่ะเดี๋ยวจะได้เททิ้ง
อ่า อ่า วัด บางกุ้ง ก็ ขอ
เอาระเบียดกันกินนะ ทางนี้ไม่มีแล้วหมดแล้ว
ลาไปด้วยภาพม้ากำลังอร่อยอาหารแล้วกันนะครับ อ่า ก็ คอยติดตามต่อไปนะครับว่าจะ พาไปทำบุญได้พระทำบุญไปจนภัย ที่ไหนอีกนะครับ
เอารองเท้ามินไม่ได้เอามา
ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ
เอาแป๊บนึงดิกันโอ้ใจเย็นดิ